แต่ถ้าการขุดแร่สำเร็จ ผมต้องการ 30%
30% หรอ หมายความว่านายต้องการส่วนแบ่ง ส่วนแบ่งนี่มากเกินไป
ผมมีเฟรมเวลเป็นอสูรที่ทำสัญญา นอกจากนี้ ธาตุดั้งเดิมของผมคือธาตุอัคคี ถ้าผมเข้าร่วมด้วย อัตราสำเร็จจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วก็ ผมรู้ว่าคุณไม่เต็มใจร่วมมือกับหุบเขาฟานเซียของเรา และในทางกลับกัน เพราะว่าคุณกังวลเกี่ยวกับตระกูลมู่ แต่ตระกูลมู่รวมตระกูลเล็กๆไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อขับเคลื่อนตระกูลที่มีชื่อเสียง คุณแน่ใจไหมว่าการปล่อยให้ตระกูลพวกเขาครอบงำจะไม่คุกคามผลประโยชน์ของคุณ หุบเขาฟานเซียมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม และเป็นที่ดินผืนใหม่ มันกล่าวได้ว่ามีโอกาสทางธุรกิจที่ไม่จำกัด เราร่วมมือกันได้มากแค่ไหนในอนาคตขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณ
แต่ 30% มากเกินไป
เพื่อประโยชน์ของมุ้ยหนูเจียว ผมจะถอยให้ก้าวหนึ่ง 25% ไม่น้อยไปกว่านั้น
ตกลง เราเห็นด้วยกับ 25%
แต่ก่อนผมจะจากไป ผมต้องกลับไปที่หุบเขาฟานเซีย
นายกลับไปเตรียมตัว และดูว่านายต้องการนำอะไรมาอีกบ้าง
หุบเขาฟานเซีย หนิงเซี่ย
โมฟาน นายกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
หนิงเซี่ย เธอคิดถึงฉันไหม
ไม่
อย่าเย็นชาแบบนั้น เธอรู้ไหม ฉันโชคดีที่มีแหวนแห่งเวนิสที่เธอให้ฉันไว้
คราวนี้นายเกือบตายอีกแล้วใช่ไหม
อย่าพูดถึงมันสิ มันจบแล้ว ฉันกลับมาแล้วหลังจากหายไปนาน ไปเดินเล่นกันเถอะ
อืม
ฉันไม่ได้ตระหนักเลยว่าระหว่างที่ฉันไม่อยู่ ป่าเล็กๆรอบตัวฉันเติบโตขึ้นมาก
ใช่ นายสามารถพักผ่อนให้เต็มที่ในตอนที่นายกลับมาคราวนี้
เออ ฉันมีข้อเสนอสำคัญมาให้หุบเขาฟานเซีย
ข้อเสนออะไร
ตระกูลมุ้ยและตระกูลตงฟางค้นพบสายแร่อัคคีขนาดใหญ่ในหุบเขาคุนหลุน และประสบกับปัญหาในการทำเหมือง ฉันเสนอช่วยพวกเขาหาประโยชน์ แล้วแบ่งผลประโยชน์กัน ไม่ต้องกังวล ฉันมีหมานหยานไปเป็นเพื่อน จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฉันไม่ได้กังวล
ในช่วงที่ฉันไม่อยู่ มีปัญหาอะไรในหุบเขาฟานเซียไหม
เนื่องจากระดับน้ำทะเลสูงขึ้น พื้นที่รอบๆไม่ค่อยสงบ การเคลื่อนไหวของอสูรทะเลถี่มาก และล่าสุดก็มี
นักล่าเครื่องใน มันคือนักล่าเครื่องใน มีเรือในทะเลที่ต้องการกำลังเสริมทันที เวรเอ้ย มันไกลเกินกว่าจะมองเห็น
นี่ ที่ปรึกษา ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่
เกิดอะไรขึ้น
นักล่าเครื่องในกำลังโจมตีเรืออีกแล้ว ประเมินจากสัญญาณ ต้องมีพวกมันมากกว่า1,000ตัว
มันมีมากขนาดนั้นเลยเหรอ เธอกลับไปแจ้งให้ทุกคนทราบก่อน ฉันจะจัดการกับมันเอง
อืม ระวังด้วย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ